Machine Tools หรือเครื่องมือกลจัดเป็นเครื่องจักรประเภทหนึ่ง ที่ใช้ในการผลิตชิ้นงานด้วยกระบวนการตัดเจาะเซาะปาด หรือแปรรูปวัสดุโลหะ เครื่องมือกลช่วยเพิ่มความเร็วและความแม่นยำเพื่อทุ่นแรงงานคน จึงต้องอาศัยการควบคุมทั้งพลังงานเชิงกล ไฟฟ้า เคมี ความร้อน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนะนำอุตสาหกรรม by Super Source เทคโนโลยีเพื่อโรงงานอุตสาหกรรมที่เราอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักคือ CNC หรือ Computerized Numerical Control ซึ่งเป็นมันสมองการทำงานของ Machine Tools Machine Tools เปรียบเสมือน mother of machinery ของอุตสาหกรรมอื่น ๆ เพราะใช้ผลิตทั้งชิ้นส่วนและผลิตเครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ อากาศยาน การทหาร แม่พิมพ์ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงโรงไฟฟ้า และทราบหรือไม่ว่า Machine Tools ได้ถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลัก ๆ ได้แก่ 1. Manual Metal Cutting การตัดโลหะด้วยมือ 2. Numerical Control การควบคุมการสั่งงานด้วยตัวเลขและตัวอักษร 3. Computerized Numerical Control การควบคุมโดยป้อนค่าการทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ DELTA หนึ่งในบริษัทชั้นนำแห่งวงการอุตสาหกรรม ได้ออกแบบ CNC เพื่อควบคุมมอเตอร์ AC และมอเตอร์ Servo แบบ AC ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนเครื่องจักรกล ให้มีความเร็วและแรงบิดที่มั่นคง สม่ำเสมอ อีกทั้งสามารถจับตำแหน่งอย่างแม่นยำ ซึ่งนี่คือคุณสมบัติสำคัญที่ Machine Tools ต้องการ อุปกรณ์ควบคุม CNC เปรียบเสมือนมันสมองของ Machine Tools เครื่องกลไฟฟ้าและระบบขับเคลื่อนต่างๆ จะต้องผ่านการรับคำสั่งจาก CNC ที่ทำหน้าที่ควบคุมมอเตอร์ Servo บอลสกรูและลูกปืนต่างๆ ในเครื่องจักร ตั้งแต่เริ่มขั้นตอนการผลิตจนจบงานตามคำสั่งที่ต้องการ ผลจากการวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง DELTA จึงได้เปิดตัวอุปกรณ์ควบคุม CNC คุณภาพสูง รุ่น GMC-A Series ซึ่งเหมาะสำหรับเครื่อง CNC ที่มีการใช้งานหลากหลายวัตถุประสงค์ อุปกรณ์ควบคุมรุ่น GMC-A Series นี้มีการสนับสนุน ISO G-Code ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Servo จาก DELTA รุ่น ASDA-A2-F Series ตัวขับเคลื่อนแบบ Spindle และ DMC-NET Communication Network ระบบเครือข่ายการสื่อสารรุ่นใหม่ที่สามารถรับส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ตัวควบคุม GMC-A Series จึงสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ที่ต้องใช้ความเร็วสูงได้อย่างง่ายดาย รองรับการติดตั้ง Servo ได้ถึง 3 แกน และควบคุมการทำงานของ Spindle ได้อีกด้วย เครื่องควบคุมมีระบบการใช้งานที่สามารถมองเห็น Input และ Output ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะสำหรับกระบวนการเซาะร่องและการกัดชิ้นงาน GMC-A Series เหมาะสำหรับการผลิตแม่พิมพ์ งานกัด งานตัดในปัจจุบัน เพราะสามารถตอบโจทย์ความต้องการที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี DELTA ELECTRONICS คือแบรนด์ระดับโลกที่เชื่อถือได้ มี R&D ด้านระบบอัตโนมัติที่ครอบคลุมทุกหน่วยของการผลิต ภายใต้ภารกิจแห่งการสร้างโซลูชันด้วยนวัตกรรมที่สะอาดและประหยัดพลังงาน เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า นอกจาก Machine Tool Solution ที่เราได้นำเสนอไป DELTA ELECTRONICS ยังมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่สามารถประยุกต์ใช้กับระบบอัตโนมัติได้หลากหลาย อาทิเช่น Building Automation Solution ระบบอัตโนมัติสำหรับอาคาร สำนักงาน หรือโรงงานอุตสาหกรรม ที่จะช่วยลดต้นทุนด้านพลังงาน ด้วยระบบควบคุมพลังงานเปิดปิดอัตโนมัติ และ Wastewater Treatment Solution บริหารจัดการน้ำเสียด้วยระบบอัตโนมัติ โซลูชันที่ครบวงจรและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมของ DELTA Industrial Automation Product สามารถติดต่อได้ที่ Electronic Source ผู้จำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และ automation ชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งในวันนี้เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของ DELTA คุณจึงมั่นใจได้ทั้งคุณภาพผลิตภัณฑ์และคุณภาพผู้ให้บริการ ถ้าคุณสนใจเทคโนโลยีการผลิต อย่าลืมกด subscribe Channel Factory Choice เพื่อติดตามสินค้าอุตสาหกรรมที่น่าสนใจครั้งต่อไป และเรายังมีโปรโมชั่นดีๆ ผ่านเว็บไซต์ factoryeasy.com แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ